โอเค
ครับ ตอนนี้ก็ได้กล่อง IP Camera มาแล้วนะครับ แล้วก็เปิดให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้เกลี่ยไปแล้วนะครับ ก็ได้ผลิตภัณฑ์มาเป็นของ YooSee นะครับ เป็นของ YooSee ก็ไว้สำหรับติดตั้ง Wi-Fi ที่บ้านนะครับ แล้วก็สามารถที่จะส่องดูผ่านกล้องนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นสาม อ่า สามขานะครับ ที่จะเป็นสามเสานะครับ เป็นรุ่น FNKvision นะครับ ก็มีแมนนวลมาให้นะครับ พร้อมนะครับ รองรับภาษาไทยนะครับ เพราะว่าเป็นแมนนวลภาษาไทย ซึ่งเดี๋ยวเราจะสาธิตวิธีการติดตั้งง่ายมากเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าในกล่องแถมอะไรมาบ้างนะครับ ก็มีตัวอุปกรณ์กล่องนะครับ ซึ่งประกอบด้วยกล่องอาตัวกล้องสามขาสามเสานะครับนะฮะแล้วก็มี คิว อาร์ code ตัวนี้สำคัญ เดี๋ยวเราจะใช้ในการสแกนนะครับ ในใต้กล่องมีอะไรอีกครับ โอ้เนี่ยฮะเป็นตัวอุปกรณ์ที่ใช้ในการติดตั้งนะติดตั้งไว้กับเสาหรือข้างบ้านนะครับได้นะฮะแล้วก็ติดตั้งไว้ข้างใต้นี้นะครับนะตัวนี้ท่านก็เอาไปประยุกต์เอานะฮะแล้วก็พร้อมกับตัวสกรูต่างๆนะครับ ตัวอะแดปเตอร์นะครับ มีอะไรอีกอ่าหมดแล้วนะครับ มีอะแดปเตอร์พร้อมกับสายนะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการติดตั้งบนซอฟต์แวร์กันต่อนะครับ หลังจากที่เราได้แกะกล่องออกมาแล้วนะครับ คราวนี้เราก็เสียบสายเลยนะฮะ เสียบสายเลยแล้วเดี๋ยวเราไปติดตั้งนะเพื่อส่องนะทำการทดลองเรานะครับ ดูจากตัวนี้แล้วก็ติดตั้งไม่ยากนะครับ คู่มือนะครับ เพราะผมเคยซื้อมาหลายรุ่นแล้วนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ราคาประหยัดไม่เกินห้าร้อยบาทนะครับนะครับ ก็สามารถติดตั้งไว้ได้หลายจุด เพราะเรามี Wi-Fi ในบ้านอยู่แล้ว รุ่นต้องเป็น Wi-Fi บ้านประเภท สองจุดสี่จี นะครับ ประเภท ห้าจี ไม่รองรับนะครับ ก็ติดเสียบข้างหลังนี้ได้เลยนะฮะ ก็ดูขั้วให้ตรงนะครับนะครับ พอเราเสียบเรียบร้อยนะครับ ข้างหลังง่ายๆนะเพราะฉะนั้นผู้หญิงก็ติดตั้งได้ที่บ้านนะครับ แล้วก็เอาไปเสียบเข้ากับปลั๊กไฟนะฮะ อันนี้สมมติผมเตรียมปลั๊กไฟแล้วนะฮะ รอ รอสักครู่จนตัวกล่องตัวนี้ทำงานนะครับ อีกอีกส่วนหนึ่งที่ต้องพูดเพิ่มเติมคือซิมเขาไม่ได้ให้มานะฮะ เราต้องไปซื้อเอง ซิมการ์ดเขาเรียก เอส ดี Micro เอส ดี card นะฮะ ทุกท่านจะต้องไปลงทุนซื้อเองนะครับ ตอนนี้ก็ได้ยินเสียงแล้วนะครับ ช้านิดนึงนะ มันก็จะหมุนเห็นไหมฮะ เอส ดี card ท่านต้องการให้บันทึกช้าไอ้จำนวนมากจำนวนน้อยก็ดูเอาเองนะครับ ผมก็ใช้รุ่น สามสิบสอง สามสิบสองจิกนะครับ เดี๋ยวค่อยรีวิวให้ดูว่าซื้อจากร้านไหน นะครับ แล้วก็เดี๋ยวแปะไว้ใต้ลิงก์นะครับ ท่านก็ไปหาซื้อได้นะครับ ทั้งสองตัวใช้ง่าย นะครับ ตอนนี้ซิมการ์ดนะครับ ผมถอดสายก่อนนะครับ ก็ด้านล่างนี้นะครับเป็นที่เสียบนะครับ ก็จะเป็น micro SD card นะครับ ก็คือเป็นการ์ดตัวตัวซิม ลองดูนะครับ ลองลองใส่สลับด้านดูนะครับ ท่านต้องอย่าอย่าฝืนนะฮะ ถ้าหันหัวขึ้นไอตัวเขี้ยวตัวเนี้ย เดี๋ยวผมลองอีกทีอ่ะแสดงว่าต้องหันเขี้ยวขึ้น นะครับ ผมก็ลองผิดลองถูกไปพร้อมกับท่านเนี่ยเห็นไหมฮะกดดังกึก ถ้ากดอีกทีมันจะเด้งออกมาเวลาเราเปลี่ยนซิมนะครับ เพราะฉะนั้นหงายหัวขึ้นเหมือนกันนะครับ ลองของใหม่ผมก็ยังเงอะเงอะเงินเงินนะครับ ตรงนี้อ่ะ เรียบร้อย เสียบซิมการ์ดเสร็จก็เสียบปลั๊กใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ นี่ก็คือขั้นตอน Setup Hardware เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเรียนรู้การ Setup ซอฟต์แวร์ไปด้วยนะครับ ก็ SD card แล้วก็ วงจรไฟเรียบร้อยนะครับ เราก็เข้าไปที่ App Store นะครับ ไป App Store หรือ Play Store นะครับ แล้วแต่ว่าเป็น Android หรือ iOS นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดโปรแกรมชื่อว่า YooSee นะครับ Y O O S E E นะครับ Enter Search นะสำหรับในที่นี้สัญลักษณ์จะเป็นรูปแบบแบบนี้นะฮะ ตอนนี้ผมก็เปิดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ติดตั้งนะครับ คราวนี้ตัวสำคัญที่สุดก็คือ เครื่อง อา อุปกรณ์ของท่าน iPhone ท่านจะต้อง Connect กับ Wi-Fi หรือ Hotspot ที่บ้าน จะต้องเป็นรุ่น สองจุดสี่จี เท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ ห้าจี เพราะมันไม่รองรับ ห้าจี นะครับ ถ้าสมมุติว่าผมไป Connect ห้าจี เนี่ย โปรแกรม มันก็จะไม่เชื่อมต่อ เพราะฉะนั้นมือถือของท่านก่อนที่จะ Connect กับไอ้ตัวนี้ มือถือท่านจะต้อง Connect กับ Wi-Fi วงนั้น ที่ตัวนี้มันตั้งอยู่ มันรับสัญญาณอะไรท่านต้อง Connect Wi-Fi ชุดนั้นนะครับ แต่สำคัญห้ามเป็น ห้าจี นะครับ ผมก็ดาวน์โหลด YooSee เสร็จแล้ว Connect Wi-Fi เรียบร้อยนะครับ เมื่อ Connect Wi-Fi เรียบร้อย ผมก็จะมาที่แอปพลิเคชันของมันคือ YooSee นะครับ ท่านจะได้ยินเสียงมันร้องนะฮะเพื่อให้เราพยายาม Connect มันอยู่นะครับ แล้วก็กดลองลงทะเบียนเสร็จก็กดเพิ่มอุปกรณ์ใหม่ได้เลย นะครับ แล้วก็กดเชื่อมต่อตัวนี้ขั้นต่อมานะครับ ไปที่ คิว อาร์ code เลย แล้วก็หงายตัวนี้ขึ้นนะครับ อุปกรณ์ ท่านจะเห็น คิว อาร์ code ด้านหลัง ตอนนี้ผมก็สแกน ท่านก็กรอก รหัส Wi-Fi ซ้ำอีกครั้งหนึ่งที่ช่องนี้ เมื่อกรอกเสร็จกดขั้นตอนต่อไป นะครับ โปรแกรมก็จะพยายาม Connect สมาร์ทโฟนของเรากับตัวนี้นะครับ นะเราได้ยินเสียงตุ๊ดๆอยู่แล้วนะครับเราก็กด นะแล้วก็ส่งสัญญาณ คิว อาร์ Code ให้กับ ตัวอุปกรณ์นี้นะครับในการอ่าน คิว อาร์ Code ของเรานะฮะ จนกว่ามันจะอ่านสัญลักษณ์นี้ได้นะครับ เมื่อเราได้ยินสัญลักษณ์ติ้งตองก็วางเลยนะครับ
กำลังเชื่อมต่อ รอสักครู่ค่ะ
ท่านจะได้ยินเสียงนะครับกำลังเชื่อมต่อแล้วก็กดได้ยินสัญญาณ นะครับโปรแกรมก็พยายามเชื่อมต่อใช้เวลา
อุปกรณ์ออนไลน์แล้ว
นะครับเรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับอุปกรณ์ออนไลน์แล้ว นะฮะ เราก็รอสักครู่หนึ่งจนกว่ามันจะขึ้นหน้าต่าง ของการ Connect นะครับของการ Connect นะครับ ตอนนี้เราก็เลือกได้เลยว่าอุปกรณ์ Connect แล้วเราจะเอาไปติดตั้งที่ไหนสมมติผมไปติดตั้งโรงรถนะครับ นะฮะหรือคลังสินค้าอะไรเงี้ยนะฮะเราก็กดตกลงเรา rename ได้หมดนะครับ กดตกลงตรวจสอบนะครับก็จะขึ้นหน้าจอขึ้นมาให้นะครับ แล้วเราก็สามารถกด play ตัวนี้ได้เลยนะครับ ให้มันส่องไปที่ตุ๊กตานะครับตอนนี้นะครับตั้งอยู่ไกลๆอยู่บนโซฟานะฮะ สามารถแพนซูมบนตรงนี้ได้นะครับปุ่มสำคัญคือปุ่มนี้ครับ กับปุ่มนี้ไว้ใช้ฟังสมมติผมกดเปิดฟัง ถ้าผมอยู่ที่บ้านเสียงผมจะเข้าตัวนี้ แล้วก็มาออกที่ ลำโพงมือถือ นะครับ ผมลองปิดก่อนนะครับแต่ถ้าผมต้องการพูดสื่อสารกับคนที่บ้านหรือในฟาร์มหรือในสวนนะครับผมก็กดปุ่มนี้ค้างไว้และพูด ทดสอบระบบ สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดปิดระบบน้ำ โอเคนะครับแต่เนื่องจากเสียงมันเอ็กโคเพราะว่าเราอยู่ใกล้กันระหว่างมือถือกับตัวนี้อยู่ใกล้กันนะฮะประมาณหนึ่งศอก นะหรือฟุตหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นเสียงมันจะเอ็กโค นะครับท่านจะเห็นว่ามันเป็นอย่างนี้แหละนะครับเราก็จะสามารถสื่อสารได้นะครับ ก็มีความสะดวกทางโน้นนะเขาสามารถพูดมาได้นะเหมือนเมื่อกี้ถ้าเราอยากฟังเสียง เขาก็พูดไปเสียงมันก็จะออกลำโพงสามารถสื่อสารระหว่างคนในฟาร์มเกษตรในบ้านในโรงรถ สื่อสารกันได้หมดนะครับ นอกจากนี้เรายังแชร์ไปยังเครื่องอีกเครื่องหนึ่งได้เนี่ยมีปุ่มตรงนี้ท่านจะเห็นนะครับกด back กลับไปกันก็ได้นะครับ สมมติเราอยากจะแชร์ตัวนี้ นะครับเรากดไปที่ปุ่มนี้นะฮะเพื่อแชร์ให้อีกเครื่องหนึ่ง นะมันรุ่นนี้จะสามารถ มีกำหนดการแชร์ตัวนี้ ท่านก็เอามือถืออีกตัวหนึ่งล็อกอินสมัครให้เรียบร้อยแล้วก็กด รหัส ทุกอย่างนะครับ แล้วก็ ให้เขาสามารถใช้ได้หมด แล้วก็กดคำว่าแน่นอนหรือตกลงนั่นเอง มันก็จะขึ้น คิว อาร์ code นะครับ เพื่อให้อีกเครื่องหนึ่งเนี่ย connect เข้ามาที่ ตัว คิว อาร์ ของเราได้นะครับ หรือส่งลิงก์ให้เขาได้หมดนะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมสะดวกแบบ คิว อาร์ เดี๋ยวนี้ปัจจุบันมันง่ายนะครับ โอเคนะครับ ก็คิดว่า คลิปวิดีโอชุดนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านไม่มากก็น้อยนะครับ มันก็จะติดตั้งได้หลาย ๆ เครื่องนะครับ เราสามารถที่จะ play ดู นะครับ จับนอนนะฮะ มันก็จะเป็นโรงรถใหญ่ ถ้าเรามีหลายกล้อง มันก็จะสามารถที่จะเรียงกล้องได้ แล้วเราอยากดูกล้องไหนก็คลิกเข้าไปนะครับ โอเคไหมครับ ก็จะเห็นภาพนะครับ โอเค ถ้ามีประเด็นคำถามสามารถถามใต้ลิงก์นะครับ เดี๋ยวผมจะบอก ลิงก์นะครับที่สั่งซื้อนะครับ ตอนนี้ราคามันมีโปรโมชั่นเพียง จากเมื่อก่อนผมซื้อเกือบพันบาทนะครับ เดี๋ยวนี้เหลือประมาณ ห้าร้อย แต่ไม่รวม เอส ดี card อย่างที่เล่าให้ฟังแล้วนะครับ ผมก็จะแชร์ลิงก์ทั้งตัวกล้องแล้วก็ตัว เอส ดี card ว่าผมซื้อที่ไหนนะครับเผื่อท่านสนใจนะครับ ในราคาประหยัดนี้นะครับ โอเคนะครับ